ประวัติ มีล่า จามิล่า หรือ มิล่า Kamikaze กับ ห้า เรื่องจริงของอดีตนักร้องวง Kamikaze เจ้าของเพลงดังปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ และเรื่องราวเฉียดตายที่เธอเก็บไว้มานานไม่เคยเปิดเผยมาก่อน เรื่องที่หนึ่ง ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงจามิล่า พันธ์พินิจ ชื่อเล่นมีล่า ชื่อในวงการ มิล่า Kamikaze เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นลูกครึ่งไทยอิตาลี อาชีพนักร้อง แนวเพลงป๊อป ร็อก พังก์ ช่วงปีในวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ายเพลง Kamikaze ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องที่สอง ประวัติการศึกษา มีล่าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียน Trail International School และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่ไซมอนคอลเลจกรุงบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เรื่องที่สาม จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ มีล่า จามิล่า เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิง จากการที่เธอได้เข้าสังกัด Kamikaze ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี โดยมีเพลงเปิดตัวคือเพลงปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ โดยมีภาพลักษณ์เป็นสาวร็อกสุดเท่และมีผลงานตามออกมามากมายหลายชุด ไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มชุดที่สอง และซิงเกิลอีกมากมาย ตลอดจนเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์พิเศษ Seven Day Girl Group ของ Kamikaze โดยหลังจากที่เธอกลายเป็นนักร้องที่โด่งดังและมีผลงานติดหูแฟนๆมากมาย เธอก็ได้ตัดสินใจพักงานด้านวงการบันเทิงชั่วคราว เพราะเธอตัดสินใจที่จะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่ไซมอนคอลเลจกรุงบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา และจบการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนที่จะกลับมาใช้ชีวิตและทำงานต่อในประเทศไทย เรื่องที่สี่ ทางด้านความรัก เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มีล่าก็ได้ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน บรรยากาศสุดโรแมนติก โดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทในวงการเพลง อย่างหวาย แจม มีน แก้ว และเจนนี่ ร่วมงานอยู่ในโมเมนต์สุดพิเศษครั้งนี้ด้วย เรื่องที่ห้า มีล่ากับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตถึงขั้นเฉียดตาย มีล่า จามิล่าได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่เธอถูกทำร้ายร่างกายว่าเป็นฝีมือของน้องชายแท้ๆของเธอ แต่ทางครอบครัวและคนรอบข้างได้แนะนำว่าไม่ควรบอกใครในเรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวและคนภายนอกจะมองตัวมีล่าในแง่ลบ โดยเธอก็ได้เก็บเรื่องราวนี้ไว้กับตัวเองตลอดเวลากว่า สอง ปี โดยมีเพื่อนๆรับรู้ในกลุ่มเล็กๆ แต่ในที่สุดเธอก็ได้ตัดสินใจออกมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่าน ไอ จี Story ของเธอให้สังคมได้รับรู้ หลังจากที่คุณหมอจิตแพทย์ได้วินิจฉัยว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีล่าเป็นโรค พี ที เอส ดี หรือเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งที่เกิดจากสภาวะจิตใจของผู้ป่วยที่ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์เลวร้ายนั่นเอง